เอามาบึ้มยังไงครับสีดำกลืนไม่ลงกินไม่หลับเฮ้ยตายปุ๊บชุบปั๊บยังไงฮะสีดำยังไม่ชุบอยู่ตอนนี้โอ้โหคนตีก็ตีคนชุบก็ชุบครับผมนี้ฮะโอ้โหเป็นตีตายแล้วครับเฮ้ย
เนี่ยครับผมถึงบอกว่าทางด้านของไดมอนด์เฮดเนี่ยคือตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันลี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 อยู่
ฮะมันก็เบา
ส่วนเวทเนี่ยก็ตีพังเหมือนเดิมครับ
หมดว่ะ
โอ้โหตีพังแต่ศพหนีวิ่งตามตูดมาเอาศพอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าเวทบอกเอาออกให้หน่อยครับกูตีเหนื่อยแล้วตรงนี้ฮะสำหรับเวทลีโอพาร์ดครับโอ้โห ยังไงครับเมฆพันแซดตรงนี้
เมฆอ่ะเมฆ
ตีซ้ำไปโอ้โห
เมฆพันแซดน้องกูยังไง
ไดมอนด์เฮดครับ
เพิ่งเปลี่ยนมาเล่นปืน
โอ้ยังไง เจ เค แฟมซ้ำอยู่ตรงนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเอาละครับเวทนี่
เริ่มมีปากมีเสียงแล้วครับ
เริ่มปลดโซ่ออกจากข้อมือของตัวเองแล้วครับ
ดีครับแล้วบอกให้แล้วครับว่ามันมันตายไม่ได้จริงนะครับสำหรับทางโอ้โห
โอ้ยเมฆโดนไม้เดียว
ไม้เดียวฮะ
เมฆพันแซดโดน
ทั้งซอย
ครับแล้วบางรามมาแล้วกูชุบไปแล้วฮะ
นี่ครับบางรามมีตัวปัญหาเลยนะ
บางรามไม่ได้มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับเวทลีโอผ่านครับตรงนี้ฮะ ดูเวทชุบไอ้เวทตีบังชุบเวทตีบังชุบเอามาดูนะครับสองคนนี้ครับสำหรับไฮไลท์หรือว่า player ที่น่าจับตามองจากทาง เจ เค หรือทางแฟมแล้วก็ทางไดมอนด์เฮดครับ เวทลีโอพา
โอ้ไอบอลนี่ไอบอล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 
มาดูครับตรงนี้ครับสำหรับสองคนอีกคนนึงตี
ก็อย่าให้
อีกคนนึง
ตายสวยเอาเอาออกไปเอาออกไปเอาออกไปดิ
โดนบัฟสวนเลย
แล้วบังบอลตรงนี้ฮะเอ้าสวยครับยังไม่เห็นเพื่อนครับตรงนี้ฮะ
เอาออกไปเอาออกไปสีขาวมานะทำเป็นเล่นนะ
นี่
สีขาวดีนะไอ้เหี้ย
มันบ้าเหลือเกิน
ฮะสีขาวมานะ
มันบ้าเหลือเกิน
สีขาวมานะ มึงเอาศพมันไปดิเออเอาไปเลยตัวไม้มันโหดอ่ะ
ศพออกแล้วสีขาวกลับมาตีอีกครั้งครับ
ไอ้เหี้ย
ไดมอนด์เฮด
เอ อ
เป็นไปได้ยังไง
ตัดมาแล้วครับผม
ชุบชุบทีเดียวเกือบพลิกไปทั้งหมดครับไดมอนด์เฮดตอนนี้ครับ
ครับผมยังไงครับ
บอลเอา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 ตีบอลตี
ยังไงครับแต่ว่า เอาเอาศพออกเลยครับแฟมไม่เอาศพออกสวยครับแฟมอย่างนี้ฮะ โอ้โห นี่สวยธรรมดานะครับหรือยังไงครับเรา
เวทตื่นแล้วเหมือนกันนะโอ้เวทก็ตื่นแล้วเหมือนกันตอนนี้
ก็ตื่นครับแต่ตรงนี้ตรงกลางมันเยอะไปนะครับตรงนี้ฮะมาดูครับว่า ดำก็ไม่ยอม ขาวก็ไม่ยอมกลับเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่ทั้งที่ตอนแรกดำกลืนไปแล้วนะครับตรงนี้ฮะ
มันหน่อยดิมันไม่ไหวแล้วเล่นที่เดียว
เริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับตรงนี้
เอาดิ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 
ในกลางไฟครับ
มียัดมียัดเล่นที่
โอ้โห
เอา
แล้วบางบอลเมื่อกี้เหมือนจะอันนี้แล้วเวทบอกว่าไม่มีใครเอาออกกูออกเองก็ได้ครับตรงนี้ฮะ
มันไม่ออกอยู่ดีรีรีไป
เวทเดียวผ่านไปครั้งแล้วยังไงอุ้ยเบิร์ดเดย์ตัวเซแบบนี้ก็โดนอนิเมชั่นไปครับ
และชุบอีกแล้วครับบอกให้นะโอ้โหยังไม่มีใครตายตรงนี้
ผมนับถือใจ
ไหนกูขอดูดูมุมมือปืนหน่อย ยังไงมือปืน
หนีดิมึงหนีดิมึงเหี้ยหนีดิมึง
เอาไงเอาไงมือปืน
เห็นปืนบ้างเห็นปืนหลังคาป่ะเห็นปืนหลังคาป่ะเห็นปืนหลังคาสวย
ปืนล้มนะด้านหลังปืนล้มด้านหลัง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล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 ฟิกฮัลโหลยังไงต่อ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เอาเอาไงต่อฟิกมึงจะพูดอะไร ฟิกมึงจะพูดอะไร
พี่เกตพี่พี่เกตพี่อยากไปหาขึ้นปืน
หลังบ้านใช่ไหม
ไอ้ฟิกเลยนะ
ไม่ขับมาทางบ้าน อี ดี บี ได้ไหมพี่
ตายโง่ตาย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหลฮัลโหลพี่
ไอ้ตัดกูมึงแพ้กูชนะ
อ่าพูดอะไร
แพ้มึงยังไอ้ตัดกูแพ้มึงยังเหี้ยเหี้ยโง่ไอ้ตัดอันหน้านะมึงเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
กูอยู่กับขยะไปมึงไอ้เหี้ยขยะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนกักเลยคุย
โหลโหลหัวชิว
ภาพไม่ตรงนะไอ้ภาพมันน่าจะไม่เห็นพอปแหละกูว่าไหม
เดี๋ยวฝั่งนี้ต่อ
ต้องมาดูครับว่าวงนอกจะเป็นยังไงฮาวเวิร์ดครับปืนวงนอก แล้วอย่างนี้โทมัสครับวิ่งมาแล้ว ต้องมาเอาเพื่อนสุพัฒน์บอกต้องกดตัวนี้ครับต้องฆ่าตัวนี้ให้ตายครับ
ครับ
ปืนวงนอกของทางเอ่อ
นิวเวิร์
นิวเวิร์ยังมีครับ
เออ
แล้วเหมือนจะออกหรือเปล่าครับไม่ให้ออกครับตรงนี้ฮะ
เฮ้ยนิวเวอร์เยอะอยู่อ๋อมีแฟม
ดูดัสครับไม่ให้ออกครับตรงนี้ฮะ
ต้องบอกเลยว่าเก่งกันทั้งคู่นะพี่โกแต่ไดมอนด์เฮดเนี่ยนิวเวิร์เนี่ยคือเอากันเก่งจริงๆครับเรื่องของการชุบเพื่อน
จริงนะคือแบบนี่ครับยังไม่หมดเลยนะตรงนี้ครับยังชุบไม่หยุดนะครับตรงนี้
เออ
โอ้โหชุบดีจริงๆครับ
หมด
นับถือหัวใจครับ
ต่อมันแม่นนะเว้ย
นิวเวิร์อย่างไดมอนด์เฮดครับ
นี่เฮีย
เจ้า
แม่แม่เจ้าจริงครับใช้คำว่าแม่เจ้าจริงครับผม
ถึงแม้ว่าไฟนี้นี่ตอนแรกนี่ดูแบบโดนกลืนไปแล้วครับเขากลับมาได้ครับทำให้ไฟมันดูสนุกมากขึ้นครับ
ครับผม
ถึงจะแพ้รอบนี้ผมเชื่อว่าไดมอนด์เฮดไม่เสียดายแน่นอนครับ
ต้องครับ ดูนะครับตรงนี้ยังไงครับว่าไฟจะจบเป็นแบบไหนครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ยังมีภาพอยู่หรือเปล่าครับสำหรับทาง New World ก็ ยังมีสิทธิ์เพราะอาจจะแบบว่าตัวหลุดอาจจะรอดออกไปเยอะอยู่นะ
ต้องหาศพครับสำหรับทางด้านของไดมอนด์เฮดครับ
มันแรง
แต่เมื่อกี้ข่าวเยอะจริงนะว้าว
คือคือตื่นอยู่ดีก็ตื่นมาเยอะไปหมดเลย
หมด
เต็มแมปเต็มสนามไปหมดเลยครับบางรามครับบอกว่าเกิดร้อยครับบางรามบอกครับโอ้โห เป็นเวทครับโอ้โหรอบนี้ครับยังไม่ดีกว่าจริงครับในการตีไฟกลางบางรามบอกชุบแล้วชุบอีกชุบแล้วชุบอีกชุบปุ๊บไปให้เวทตีชุบปุ๊บไปให้เวทตีครับมากระเพรา
อืมครับ
จบแต่จริงๆมันต้องไม่ต้องให้เว็บมันได้เล่นเว้ยต้องจับ
เงียบหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมับอย่าเพิ่งมับ
อย่างที่บอกจริงๆพี่โกท้ายพายุ
สกอร์เท่าไหร่วะสกอร์เท่าไหร่
สำหรับแฟมิเลียครับแต่แต่ยังไม่จบเกมไม่จบครับเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงครึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจจะมีอีกสอง fight เป็นอย่างต่ำครับมาก็บอกแล้วต้องพูดเลยว่าต้องมาลุ้นกันด้วยครับว่า
อะไร
ทางแฟมจะอุ้มได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าตำรวจโหดจัดๆเลยครับมาก็บอกตัวนี้ครับ
เอ๊ะไปเลยพี่อยู่นี่
เจ้าคืออะไรครับเจ้าคืออะไรครับ
ไม่มึงมึงกักไว้ก่อน
มึงเรียกอะไรครับชายต้องรอลุ้นกันไปครับน้องต้องลุ้นกันไปครับเกมคนเขียนที่พี่บอกเกมไม่จบด้วยนับศพทหารครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยยิงไม่เข็นรถอะไอ้เหี้ย
อยากเด้งเหรอมึงอยากว่ามึงอยากเด้งเหรอไอ้สัตว์เนี่ยไหนอยากเด้งวะ
เปิด
เข้าไปที่ช่องวัยรุ่นโรเพ
เบต้าเจนนะ
มีทาร์เก้นหรือเปล่าครับวันนี้
โอ้มีทาร์เก้นมีทาร์เก้น
บอกปืนมาหน่อย
มึงไปแล้วมึงเห็นไหมมุมมองฟิกไฟแรก
นี่ครับชิโรยาสะกับมือปืนเหมือนกันครับ
เห็นปะเห็นบอก
แอนิเมชั่นไปจบเรียบร้อยครับ
นี่กระจอกมาที่ไหนตามที่มามาพี่จะไปเอาศพพี่เอาไปศพไปก่อน
เขากลับมาแล้วครับสำหรับปีศาจชุดดำอย่างทาง เจ เค หรือทางแฟมิเลียนเองครับผมมา
แล้วมึงเห็นคิว
โอ้โหต้องมาดูลายขับของทางลุงแม็กครับแม็กเรียวผ่านเขาเป็นตัวเขาเป็นลายขับเขาเรียกตัวขับเหมือนกันไหมครับ
ตัวขับ
มันก็ว่า
เพราะว่าเหิน TikTok หรือเหินอะไรส่วนใหญ่เนี่ยได้มาจากลุงแม็กเยอะเหมือนกันนะ
เขาบอกเหินลุงแม็กนี่เยอะเลยนะใช่ไหมเหินลุงเหินลุงใช่ไหมครับวันนี้
เห็นเปล่า
ต้องฮะ
สายก่ายจริงครับสำหรับทางแม็กซ์เรียวผ่านนั่นเองครับผม
ฟิกต้องปล่อยลง
พยายามหาให้มันเล่นปืนนะไอ้ฟิกอะ
แม็กนะเมื่อกี้นะ
ไอคิวมึงดูยังเนี่ย
มีเหรอมีย้อนหลังปะไอ้ฟิกอะ
พี่พี่ฟังผมนะพี่เข้าไปที่ช่องวัยรุ่นโรเพ
มีมือปืนเลยแหละ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เข้าไปช่องวัยรุ่นโรเพแล้วบอกเปิด
เปิดให้คนดู
ไหนเนี่ยพี่เกต
ดูอยู่
อะไรนะ
เปิดให้คนดูดูด้วยนะ
พี่เกียวไม่สบาย
พี่รู้ป่ะหนูฟาร์มมาได้เท่าไหร่ทองกับ copper
เท่าไหร่
หนูได้ทองสองร้อยยี่สิบแปด copper ร้อยแปดสิบพี่ถามพี่คิวดูพี่พี่พี่คิวฟาร์มได้เท่าไหร่
อยู่ได้เท่าไหร่
เจอทำให้ฉันตายใจ
พี่คิวบอกพี่เกตดิพี่ฟาร์มได้เท่าไหร่ทองกับ copper
เออฮัลโหลครับพี่สเก็ตแลนด์ครับพี่ตองคิง
ไม่พี่เกตพี่ดูพี่เข้าไป
พี่ต้องเปิดให้คนดู
มุมมองฟิกใช่พี่ต้องเปิดให้คนดูดูด้วยนะ
แม่งปืนควรขึ้นให้บวกสี่ เอ็ม เค ทู นะเอาแบบไม่ได้อวยเลยนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่เกตแลดูติดมือแบบเหมือนเหมือนเหมือนเปิดไฟ เอ็ม สอง จอแบบขี่ม้าจัด
ดีแล้วดีแล้วมาออกไม่ได้ดีแล้วไปไป
แม่งลุกขึ้นมา
ไปทางซ้าย
เอาเอาเอาตบข้างนอกเอาตบข้างนอก
น้อง กับนายก
มาแล้วพี่พี่ได้ดูลุงแม็กซ์ไปยัง กูแม่งชนะด้วยน่าจะรับเนาะ
แล้วพี่พี่ว่า เจ เค มันลาก
มันหนีมันหนีมันหนี
ลงลงลง
ใช่มันลากเหิด
ลากเหิดใช่ลากเหิด
เพื่อนดิลากเหิดไม่งั้นแม่งยิงอิ่มเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แต่มัน
ได้
แบบไม่มีใครแทง
ฟังกูว่าตบขึ้นรถได้เอาตบ
หมดละไม่งั้นได้สามเด้ง
ตอนมันตายแล้วเกิดขึ้นมา
ทอนหมดเลย
มามาช่วยตัวกลางหน่อยมาช่วยตัวกลางหน่อย
กลางให้ไวเลยไอ้ฟิกยิงกดไว้ฟิกกดรอบไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ตรงตรงนี้ตรงนี้
กดไว้ฟิกกดไว้
วางหลัง
เออดันมา
วางสมองดันมาเพื่อนนะ บอลไอ้ดีนะพี่ซูพี่ซูอยู่หลังมาพี่ซูอยู่หลังมาไปเลยพี่พี่ซูมาจมมา
โมนึงมาหน่อย
เฮ้ยพี่ตลีนเท่าไหร่นะพี่
ตรงนั้นคันหน่อยคันหน่อยคันหน่อยออกมาแล้วออกมาแล้ว
ฟิกให้โดนฟิกให้โดน แต่ปืนมันช้าปืนมันช้าจัดเลยนะ
ผมรีอยู่อ่ะ รู้นะกูดังนะเพื่อนนะ
ฟิก
กูดังเลยเพื่อน
หลังไปแล้วตัวนึงหลังไปแล้วตัวนึง
ฮะ
ปืนปืนก่อนเพื่อนปืน
ปืนก่อน
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว มึงอย่าได้
มามามาช่วยกลางไฟหน่อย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  คนในวอลมาช่วยกลางไฟหน่อย
ทางเดียวต้มๆหน่อยเพื่อน
มึงอะตัวกากเลย
กูตาย
เอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไปสุดชุดไปแต่เมื่ออย่าของเล่นด้วย
โดนไม้เหรอไม้อะไรก็ไม่รู้ ตาย
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
สวยมากๆสวยมาก
ไอ้พี่พี่ศพเขามาด้วยพี่วินเทจพี่เอาศพเขามาด้วย
กา
คู่อะไรกัน
เล่นอะไร
ปืนอ่ะไอ้เป้าคู่อะไรตายป่ะมึงไอ้เหี้ยนี่จะเกิดไอ้เหี้ยนี่จะเกิดไอ้เหี้ยนี่จะเกิดเพื่อนไอ้เหี้ยนี่จะเกิด
ยิง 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 ยิง
ถ้ามันลำหรือไงวะ
อ้าวยังไงไอ้ฟิกมึงก็เลยปืนดิ
สวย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 เอาตะบอกเอาตะบอกเอาตะบอก
แม่นไป
ไอ้ที่ยิงไม่โดน มาตัวปืนกูเอาเอง
พี่เห็นยัง
เอาสบอก
เอาปืนตัวลำ
มึงซ่อมรถได้มึงซ่อมเลย
มันมีปืนตัวลำด้วยเหรอวะพี่
ปืนตัวลำ
วางตบ
ปืนมันตัวลำหรือเปล่า
ตัวลำหรือว่ามันยิงไม่โดน
ซ่อมรถออกได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูออก
คิวเด็กบ้านมึงไป
รถกูจะอยู่ไกลแล้ว
มองกันจับปืน
ตาเขเปล่ามึงเอามันรีบมันเอา
โทษทีกูสั่งสอนไม่ดีเท่าไหร่
ปืนมันมีตัวลำด้วยเหรอวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้
ไม่แต่งงมากเลย position ในการเล่นปืนของมันคืออะไร
มันเพราะ position ของมันคือพอโดนมีดล้วงทีหนึ่งเปลี่ยนมีดสู้ต่อไง
ฮัลโหล
เฮียแทนที่เอาปืนยิงเบรกไว้นะเว้ย มันเกิดโดนล้วงเหรอ
มาดิ
ไม่พี่มันเป็น sense sense
เฮ้ยกูออกไม่ได้วะไอ้เหี้ยเสียเวลาชิบหายเลย
มีปืนกับไม้กำลังดันไป
วงโคตรเร็วอะ
ปืนกับไม้มีปืนกับไม้
เหนื่อยใจวะ
ฮัลโหลมันมันมาจุ่มศพเอาเอาเพื่อนออกได้นะ
ไอ้แดนเพิ่มหน่อยแดนเพิ่มแล้วเข้าวอบอกไอ้เพื่อนดัน
เราเราบอกเพื่อนเขาวอลเลยดิ
ดึงเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยไอ้ดันมาหน้าไหนบ้าดันมาหน้าไหนบ้า
เพื่อนมาไปดึงเพื่อน
ไหวไหวไหว
หลังไฟหลังไฟเขาเขาชุบแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ล้ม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 
ปล่อยไป
ไม่เป็นไร
โอ้ยกูว่า
มึงเข้าวอมึงเข้าวอ
มึงมาหลังบ้านหน่อยดิมึงมาหลังบ้านหน่อยดิหลังบ้านหน่อยดิหลังบ้านหน่อยดิมาหลังบ้านหน่อยดิมาหลัง
มาหลังบ้านมาหลังบ้าน
มึงให้มันมาหลังบ้านย้ายศพ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มาหลังบ้านหน่อย
มาหลังบ้านมาหลังบ้านมาหลังบ้านหน่อยมาช่วยหลังบ้านหน่อยไหวไหวมาช่วยหลังบ้านหน่อยมันจุ่มมันจุ่มมันจุ่มมาช่วยหลังบ้านหน่อยเอาศพออก
ปืนนี้ปืนนี้
ไม่ได้แล้ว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 หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ใครไปเป้า
หลังบ้านไม่ได้แล้ว
พี่ละมาเขาบอกหนึ่งแค่
หลังบ้านมันกลับมาหลังบ้านเราเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดกลับมาหลังบ้านเราเปลี่ยนมีดไอโกพี่พี่อันนี้ไปไหมเกต
ไปไหนไปไหนไปไหน
ฮัลโหลพี่ขอขอขอ
หลังบ้านหลังบ้านเรามีมัน
แต่กี่นาที
หลังบ้านเรามีมันหลังบ้านเรามีมันมัน
แต่กี่นาทีอ่ะ
ไอ้อดัมอดัมไปตามอดัมไปตามอดัมอดัมไปตาม
ไปแทคานให้หมดเลยเออเราคือห้านาทีพี่เกต
อย่าดูเลยพี่พอแล้วดูแลพอแล้ว
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วมึงปล่อยเลย
อายไม่ต้องอับอายพี่ดูแค่นี้พอ
แต่ใครทำไมมันเล่นอาวุธเก่งนะเว้ยเหี้ยฟิกทำไมมันไปเล่นปืนวะ
มันอยากจับปืนมันเสนอตัว
มันคือแข่งอ่ะมึงเข้าใจป่ะว่ามันคือแข่งมันไม่ใช่ซ้อมเว้ย
มันใช่
ธนาคารไหมครับพี่
จับไม้โหดไม้มีดมันโหดจะตาย
พี่ไปย่อยปืนมันทิ้งไป ผมว่าในตอนไฟไปย่อยปืนมันทิ้งดีกว่า
เออเดี๋ยวมันเล่นปืน
แล้วระวังปลอบใจ
บอกเลยถ้ามันมีบวกสี่อะไม่ใช่ซวยธรรมดาโคตรซวยแก๊งอะ
ไปย่อยปืนมันทิ้งได้ไหม
ไม่แล้วใครวะเล่าให้กูฟังว่ามันเคยเอาปืนสามไปไล่ไป
แต่ตอนตอนเรียน
ไปไล่เคสเหรอ
ขับรถคมบดากากาไปรถประมูล
ได้ไหม
โดนเขาสวนดิ